ป.วิ.อาญามาตรา 163 แก้คำฟ้องหรือคำให้การ ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง เมื่อมีเหตุอันควร โจทก์มีอำนาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องก่อนมีคำพิพากษาศาลชั้นต้น เมื่ออนุญาตแล้วให้ส่งสำเนาแก้ฟ้องหรือฟ้องเพิ่มเติมแก่จำเลย วรรคสอง เมื่อมีเหตุอันควร จำเลยอาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การก่อนศาลพิพากษา ถ้าศาลอนุญาตให้ส่งสำเนาแก่โจทก์ ฎีกาสำคัญ ป.วิ.อาญามาตรา 163 ให้โอกาสแก่โจทก์จำเลยที่จะขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องหรือคำให้การได้ก่อนศาลพิพากษาในเมื่อมีเหตุอันสมควร แต่ถึงแม้จะมีเหตุอันสมควรดังที่โจทก์หรือจำเลยอ้าง แล้วกฎหมายยังให้อยู่ในดุลพินิจของศาลอีกชั้นหนึ่งว่าสมควรจะอนุญาตหรือไม่การขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องนั้นจะต้องมีเหตุอันควร โจทก์จะกล่าวอ้างลอยๆว่าฟ้องคลาดเคลื่อนไปเท่านั้นมิได้ ศาลไม่อนุญาตให้แก้ แม้มีเหตุอันสมควรดังที่โจทก์หรือจำเลยอ้างแล้ว กฎหมายยังให้เป็นดุลพินิจของศาลอีกชั้นหนึ่งว่าจะอนุญาตหรือไม่ก็ได้ ป.วิ.อาญามาตรา 163 วรรคสองบัญญัติว่าเมื่อมีเหตุอันควร จำเลยอาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การของเขาก่อนศาลพิพากษา ถ้าศาลเห็นสมควรอนุญาต ก็ให้ส่งสำเนาแก่จำเลย ซึ่งหมายความว่าหากจำเลยประสงค์จะขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การ จำเลยจะต้องยื่นคำร้องแสดงเหตุอันควรว่า จำเลยมีความจำเป็นต้องแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การเพราะเหตุใดมิใช่เป็นไปตามอำเภอใจของจำเลยทั้งนี้ ศาลมีอำนาจที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ โดยพิจารณาถึงเหตุผลที่จำเลยอ้างอิงในคำร้องว่าเป็นเหตุผลอันสมควรอนุญาตหรือไม่ ฎีกาของจำเลยทั้งสองที่ว่าจำเลยทั้งสองสำนึกในการกระทำความผิดแล้ว ขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็นรับสารภาพ เป็นการขอแก้ไขคำให้การซึ่งจำเลยทั้งสองไม่อาจกระทำได้ เพราะการแก้ไขคำให้การจะต้องกระทำก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 163 วรรคสอง